ชอบพี่เก๋ดอกไมเมืองเมืองมาพี่เก๋นะนูนถขอีกขนาดน่ดางไมโคราดเหมือนกันเนาะใฉะนั้นนี่ด่างดไอ้เกเนี่ยด่างวันผ่านยคครับพี่เล่หุดสา ที่นี่ก็นเล่นที่รูนัก่เวลานั่นเขามีแบบเา่นอะไรเดนเซอร์เขาเลยมีรำเหมืนกอะไรกาเลยอะนะิงว่ามมีนักเตะมีักเ่า้็มีตัวแบบอะไรเซ็งบ้างต้องีเซ็บ้่อนมีเป็นนดนเซอร์ปีนะยงไงติงจะว่็เพลงคนไหนรองพลงรอ เพื่อซเพืับริทเัิถ้าอยู่บานบเพื่อนมันกระดาษถ้อยู่บ้านเพื่อนอันนี้ต่างคนกันไหนตามมาดูเลยนน้องุมตกันไหนเที่ยวไหนเพื่ออะไรอพเภอใดเอาไปมาาว่าขาหน้เนี่ยมาจหลานชายหลานชายเดัวมาโอ้หลนชายเด็ตัวอะไร ดีครับพี่น้องอะไรกันใช่ครับโอเครับพื่นี่ก็เชิญชวนมาดูลิเกคณะนราไปมีเมืองที่วัน,นาพวกที่เหยนในห่งแค่ถุงสี่ถุงคก็บประมาณสามถุมโอเคพุงอะไรโอเคครับขอบคุณน,นะครับ

ภัตตะอรหันตลักษณะที่เรารับดังโบราณกุศลสภาวะที่ก็